วีซ่าไทย Non-O ครอบครัว คู่สมรส ขอจากสถานทูตในต่างประเทศ หรือมาเปลี่ยนวีซ่าตอนอยู่ในไทย อันไหนดีกว่ากัน วีซ่า Non-O ก็จะเฉพาะกับคนที่เป็นคู่สมรส คือเป็นสามีหรือภรรยา หรือเป็นลูก หรือเป็นพ่อแม่ของชาวไทย ซึ่งก็สามารถทำได้ทั้งเราขอจากสถานทูตไทยในต่างประเทศ หรือเข้าไทยด้วยฟรีวีซ่าแล้วก็มาเปลี่ยนเขาเรียกว่าเปลี่ยนการตรวจลงตรากับสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองหรือตม.ตอนอยู่ในไทยทำได้ทั้งสองแบบ แต่ว่าถ้ามาทำในไทยเนี่ยก็ต้องเฉพาะคนที่ได้สิทธิ์ของฟรีวีซ่าก็จะง่ายหน่อย แต่ถ้าเกิดคนที่ต้องขอวีซ่าเข้ามาอยู่แล้วก็คงต้องขอวีซ่าจากต่างประเทศอย่างเดียวสำหรับคลิปนี้เราก็มาดูกันนะครับ เปรียบเทียบประชันกัน2แบบเลย ระหว่างกับสถานทูตไทยในต่างประเทศกับมาเปลี่ยนวีซ่าในไทยเนี่ยอันไหนง่ายกว่ากัน ก็คือเอามาประชันกัน2แบบ เดี๋ยวทุกลิงก์จะลงไว้ใต้วิดีโอ เพราะว่ามันจะยากหรือจะง่ายสำหรับแต่ละคนเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความพร้อมของคนคนนั้นว่าสะดวกแบบไหนมากกว่ากัน ก็คือเราจะมี2เว็บไซต์ เว็บไซต์แรกก็สถานทูตไทยที่วอชิงตันดีซีกับอีกอันนึงก็คือกองบังคับการตรวจคนเข้าเมือง1ก็คือตม.ในไทย ซึ่งอันนี้ก็ขอใช้เป็นตัวแทนของสถานทูตไทยในประเทศต่างๆ ซึ่งก็รายการเอกสารน่าจะคล้ายๆกัน อาจจะต่างกันแค่บางอย่าง แล้วก็การขอวีซ่าไทยในต่างประเทศเนี่ย ถ้าเป็นประเทศฝรั่งทั้งหลาย ส่วนมากนะไม่ใช่ทั้งหมดก็จะต้องขอผ่านทางอินเทอร์เน็ต ก็จะไม่ได้ให้ไปที่สถานทูตแล้ว ก็จะวีซ่าส่งมาให้ทางอีเมล ส่วนประเทศที่ยังไม่ได้ให้ขอทางเน็ตก็ต้องไปติดต่อที่สถานทูตตามปกติ ข้อดีก็คือถ้าคนที่ทำทางอินเทอร์เน็ตเป็นอยู่แล้ว แล้วก็เอกสารทั้งหมดก็คือสามารถใช้เอกสารในประเทศของเราได้เลยที่เราอยู่เป็นภาษาของประเทศนั้นๆได้เลย ยกเว้นเอกสารราชการของไทยอ่ะก็อาจจะต้องแปลซึ่งแต่ละคนคงมีกันอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดว่าไปติดต่อกับตม.ในไทยเนี่ยแน่นอนเอกสารทุกอย่างต้องเป็นภาษาไทย แล้วก็โดยเฉพาะพวกหลักฐานการเงินต่างๆ ถ้าไม่มีหลักฐานการเงินที่เป็นของไทยก็อาจจะต้องไปขอการรับรองบางอย่างจากสถานทูตของประเทศที่เราอยู่ที่ตั้งอยู่ที่กรุงเทพครับมาดูเปรียบเทียบกันก่อนนะสำหรับใครที่เข้ามาที่เว็บสถานทูตเนี่ยตรงเมนูเนี่ยควรจะเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษ เพราะว่าเมนูเกี่ยวกับการขอวีซ่ามักจะอยู่ในภาษาอังกฤษ ส่วนภาษาไทยนั้นก็จะเป็นบริการคนไทยก็จะไม่ได้พูดถึงเรื่องวีซ่าเลยฉะนั้นอันนี้เอาเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษแล้ว แล้วก็ออฟก็เลือกมาแล้วหมวดก็คือ Visa for Non-Thai Nationals ก็คือ Spouse คู่สมรส Parents พ่อแม่แล้วก็ Children ก็ลูกก็ได้ทั้งหมดเลยก็เรียกรวมๆว่าครอบครัวของชาวไทย อย่างตัวอย่างสถานทูตนี้เราจะต้องขอล่วงหน้าอย่างน้อย 15 วันทำการ ก็คือไม่นับเสาร์อาทิตย์ก็ต้องเผื่อเวลาไว้ถ้าให้ดีก็สักเดือนหนึ่งเลยก่อนวันเดินทาง แล้วก็ของที่นี่ก็จะต้องขอผ่านทางเว็บไซต์ www.thaievisa.go.th ซึ่งข้อมูลวิธีการขอวีซ่าต่างๆ โดยเฉพาะทางอินเทอร์เน็ตก็ดูได้ใน gonoguide.com/reopen นะครับเอามีรวบรวมเอาไว้เดี๋ยวลิงก์จะอยู่ใต้วิดีโอ ส่วนเอกสารที่ต้องใช้ก็ไม่เยอะเลย ก็มีพาสปอร์ตซึ่งเป็นเอกสารที่เราก็ถ่ายเป็นรูปภาพเสร็จแล้วก็อัปโหลดเข้าไปในระบบไง เพราะว่าต้องขอทางอินเทอร์เน็ต พาสปอร์ตหน้าที่มีรูปภาพของผู้ยื่นวีซ่า แล้วก็รูปถ่ายพาสปอร์ตไซส์ 2x2 นิ้ว ถ่ายเองได้ อันนี้ขอทางเน็ตเนี่ยถ่ายเองได้ ให้เป็นไปตามตัวอย่างที่เขาโชว์อยู่ในนั้น แล้วก็มี declaration form อันนี้ก็จะต้องดาวน์โหลดแล้วก็ปริ้นแล้วก็กรอกนิดหน่อยแล้วก็เซ็นชื่อ แล้วก็อันนี้ก็เป็นตั๋วเครื่องบิน ซึ่งเคยถามแล้วใช้ตั๋วจองได้ คือไม่จำเป็นต้องซื้อของจริง เพราะว่ามันราคาสูงนะ ยกเว้นแต่ว่ามั่นใจและขอมาบ่อยก็แล้วแต่ คือใช้แบบจองเฉยๆก็ได้ สำหรับตั๋วจองถ้าทำไม่เป็นก็สามารถติดต่อ GoNoGuide ได้ ถัดมาก็คือบัญชีธนาคาร ซึ่งยอดการเงินที่เขาต้องการในนี้ไม่เยอะเลย แค่ประมาณ 700 ดอลลาร์ต่อคนเท่านั้นก็แค่ 20,000 กว่าๆเท่านั้นเอง ซึ่งตรงนี้เพื่อนๆจะต้องจำตัวเลขเอาไว้ เพราะว่าจะเอาไปเทียบกับตอนเปลี่ยนวีซ่าในไทย ซึ่งอันนั้นเขาก็ต้องการเรื่องของการเงินเช่นเดียวกัน 700 ต่อคนหรือ 1,500 ดอลลาร์ต่อครอบครัว 1,500 ดอลลาร์ก็ไม่แน่ใจ 4-5 หมื่นนี่แหละ ซึ่งยอดการเงินใช้น้อยมาก มาหลายคนก็ใช้ทุกคนรวมกันแค่ 1,500 ดอลลาร์เท่านั้น แล้วก็ที่อยู่ในนี้หลักฐานความสัมพันธ์ที่เป็นหลักฐานราชการอย่างเช่น แล้วแต่เคสไง ถ้าเป็นลูกก็สูติบัตร ถ้าเป็นคู่สมรสก็ทะเบียนสมรส ซึ่งถ้าอันไหนที่เป็นภาษาต่างประเทศก็จะต้องแปลเป็นภาษาไทย ซึ่งคิดว่าคงมีกันอยู่แล้ว แล้วก็หลักฐานของคู่สมรส หรือพ่อแม่ก็แล้วแต่เคสอย่างที่บอกก็คืออาจจะเป็นสำเนาพาสปอร์ตหรือว่าสำเนาบัตรประชาชนของไทย กรณีของเด็กอายุไม่ถึง 20 ปี ก็หลักฐานก็คล้ายๆกันที่ส่งเพิ่มก็สูติบัตร ทะเบียนสมรสของพ่อแม่ บัตรประชาชนหรือพาสปอร์ตของพ่อหรือแม่หรือผู้ปกครอง แล้วก็หลักฐานยืนยันได้สิทธิ์ในการปกครองกรณีที่ไม่ใช่พ่อแม่ แล้วก็หนังสือยินยอมให้เด็กไปต่างประเทศ ต่อมาอันนี้เราประชันกัน อันนี้ของตม.นะ ก็คือเราจะเข้ามาแบบฟรีวีซ่า ก็หมายความว่าไม่ได้ทำอะไร แพ็คกระเป๋าเดินทางเข้ามาเลย แต่ก็จะมีระยะเวลาอยู่จำกัดก็คือแล้วแต่ช่วง ฉะนั้นในระยะเวลาจำกัดนี้ก็ต้องรีบไปทำ ซึ่งเขาก็จะมีหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับวีซ่า non o ก็คืออย่างอันนี้ข้อ 7 เพื่อให้หรือรับความอุปการะจากบุคคลสัญชาติไทยรหัส O อันนี้สำหรับของบุตร แล้วก็ข้อ 6 กรณีสมรสเพื่อให้หรือรับความอุปการะจากบุคคลสัญชาติไทย หรือผู้มีถิ่นที่อยู่ในราชอาณาจักร เอากรณีของคู่สมรสก่อนนะครับ ซึ่งจริงๆต้องบอกว่าเอกสารส่วนใหญ่จะคล้ายๆกันจะมีต่างกันแค่บางอย่าง ฉะนั้นของกรณีบุตรก็จะอ่านเฉพาะส่วนที่ต่างกัน อ๋อลืมบอกไปส่วนของวีซ่า non o ในนี้เขาก็บอกก็คืออยู่ได้ไม่เกิน 90 วัน โดยที่สามารถต่อได้ แต่เขาไม่ได้บอกต่อได้เท่าไหร่ แต่ออฟรู้มาว่าต่อได้อีก 1 ปี แต่จะต้องต่อล่วงหน้าก็คือมากกว่า 15 วันก่อนที่จะหมดเขต ถ้าอยู่เกินไม่สามารถยื่นคำร้องได้ อันนี้หมายถึงว่าตอนที่เราได้มาแล้ววีซ่า non o แล้วก็จะขออยู่ต่อ คือมันจะมีระยะเวลาเบื้องต้น 90 แล้วก็จะขออยู่ต่อได้อีก 1 ปีเนี่ย ต้องรีบมาทำก่อนที่จะหมดอายุ ก็ควรจะไม่น้อยกว่า 15 วันก่อนหมดอายุครับ แล้วก็เอกสารที่ใช้มีทั้งไทยทั้งอังกฤษเลย ก็แบบฟอร์มตม86สำหรับคนที่มาแบบวีซ่าท่องเที่ยว ฉะนั้นก็ถ้าคนมาแบบฟรีวีซ่าก็เป็นแบบฟอร์มตม87 คิดว่าที่นั่นเขาคงมี แต่ว่าถ้าจะดาวน์โหลดในเว็บของตมนี่ก็มี แล้วก็สำเนาหนังสือเดินทาง แล้วก็หน้าแรกที่มีรูปภาพ แล้วก็หน้าที่มีตราประทับขาเข้า แล้วก็บัตรขาออกตม6 ซึ่งก็เป็นหลักฐานเก่าโบราณแล้วได้ยินว่าเขาไม่ได้แจกแล้ว ฉะนั้นก็น่าจะไม่ได้ใช้ณช่วงเวลาที่พูดวิดีโอนี้ แล้วก็รูปถ่ายอันนี้คงต้องเป็นของจริง 4 คูณ 6 เซนติเมตรหรือ 2 นิ้วจำนวน 1 รูป ค่าธรรมเนียม 2,000 บาท ของสถานทูตเมื่อกี้ไม่ได้พูดถึงแต่ก็มีค่าธรรมเนียมอยู่เหมือนกัน แล้วแต่ว่าขอเป็นซิงเกิลหรือ multiple หมายถึงขอจากสถานทูตในต่างประเทศ ถ้าเป็นซิงเกิลรู้สึกจะประมาณ 3,000 แต่ถ้าเกิดเป็น multiple ก็ 7,500 ถ้าเทียบเรื่องของค่าธรรมเนียมตรงนี้ก็ถือว่าถูกกว่าละ ถัดมานี่คือ หลักฐานของคู่สมรสชาวไทย ก็คือสำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน อันนี้คงจะแล้วแต่ถ้ามีมั้ง สำเนาบัตรประจำตัวพนักงาน สำเนาบัตรข้าราชการอะไรเนี่ย ก็คือถ้ามี ถ้าไม่มีก็คงไม่ได้ใช้ ก็คือเอาแค่สำเนาบัตรประชาชนกับทะเบียนบ้าน แล้วก็ทะเบียนสมรสแน่นอนเป็นกรณีคู่สมรสนี่ ถ้าจดทะเบียนสมรสในไทยมีอยู่แล้วไม่ได้ต้องทำอะไรเพิ่ม ทะเบียนการสมรสคล2กับใบสำคัญการสมรสคล3อันนี้คืออะไร สำเนาหนังสือรับรองสถานภาพการสมรสก่อนจดทะเบียน หากไม่มีสามารถขอคัดจากสำนักงานเขต หรือที่ว่าการอำเภอที่ไปจดทะเบียนสมรสได้ ต้องเฉพาะอำเภอที่ไปจดทะเบียนด้วยนะ นี่แหละครับ ถ้าขอในไทยก็จะชอบมีหลักฐานแปลกๆโผล่มา ถ้าจดทะเบียนสมรสในต่างประเทศ เราจะต้องมาทำทะเบียนฐานะความเป็นครอบครัวคล22ก่อน แล้วก็ทะเบียนสมรสของต่างประเทศยื่นคู่กัน แล้วก็หนังสือรับรองจากส่วนราชการ หรือสถานทูตหรือสถานกงสุลของคนต่างชาติในประเทศไทย ก็คือไปติดต่อจากสถานทูตของที่ประเทศที่เราอยู่ที่ตั้งอยู่ที่ไทยเนี่ย แสดงว่าเป็นส่วนแห่งครัวเรือน คืออะไรไม่รู้ สถานทูตเขาน่าจะรู้อยู่แล้วนะ สถานทูตของต่างประเทศที่อยู่ในไทย ซึ่งทุกข้อรวมกันนี้จะต้องแปล เป็นภาษาอังกฤษก็ได้เหรอ และรับรองจากสถานทูตของต่างประเทศที่อยู่ในไทยหรือรับรองจากกรมการกงสุลกระทรวงต่างประเทศก็คงมีกันอยู่แล้วอย่างที่บอก แล้วก็ถ้ากรณีสามีเป็นบุคคลต่างด้าวก็หมายถึงว่าต้องโชว์เรื่องของหลักฐานรายได้โอเคก็คือแสดงหลักฐานการเงินอย่างใดอย่างหนึ่งรายได้เดือนละไม่น้อยกว่า 40,000 บาทโดยต้องมีหนังสือรับรองจากสถานทูตของผู้ยื่นคำขอที่อยู่ในไทย พร้อมแสดงหลักฐานอ้างอิงที่มาของรายได้หรือแสดงบัญชีธนาคารที่อยู่ในประเทศไทยเป็นภาษาไทยแล้วก็มีหนังสือรับรองจากธนาคารมายอดรวมเป็นออมทรัพย์หรือฝากประจำไม่น้อยกว่า 400,000 จำได้ไหมครับเมื่อกี้ให้จำตัวเลขไว้คือต้องบอกก่อนแต่ละประเทศไม่เหมือนกันนะเราต้องไปอ่านดูนะแต่ของที่ออฟพูดเนี่ยเขาต้องการแค่ประมาณ700ดอลลาร์ก็ประมาณ 20,000 กว่าบาท แต่อันนี้จะใช้เยอะกว่ามากก็คือถ้ากรณีที่มีบัญชีในไทยอยู่แล้วแล้วก็ยอดไม่น้อยกว่า 400,000 ก็ไปขอหนังสือรับรองแล้วก็สำเนาบัญชีมาแต่ถ้าเกิดไม่มีบัญชีในไทยก็ติดต่อสถานทูตหนังสือแสดงรายได้ไม่น้อยกว่า 40,000 บาทต่อเดือน อันนั้นกรณีภรรยาไทยสามีต่างชาติอันนี้กรณีสามีไทยภรรยาต่างชาติก็ตัวของสามีไทยก็จะต้องแสดงหนังสือรับรองการทำงานโดยผ่านการรับรองจากหัวหน้างานมาแล้วไม่เกิน1เดือน <laughs> ก็คือลงวันที่ไว้ไม่เกิน1เดือนโอ้แล้วก็มีภาพถ่ายครอบครัวโดยมีคู่สมรสอยู่ในภาพและที่พักอาศัยประมาณ6รูปแสดงให้เห็นบ้านเลขที่และภายในบ้านโดยรวมแล้วถ้ามาเปลี่ยนวีซ่าในไทยเนี่ยมันคงจะยากในครั้งแรกๆเพราะเราก็จะยังไม่มีหลักฐานพวกนี้แต่ถ้าเกิดว่าเราได้มีหลักฐานอย่างพวกเนี่ยราชการพวกเนี้ยข้อ6เนี่ยถ้าไปทำมาแล้วก็คือ one time ครั้งเดียวใช่ไหมแต่ว่าไอ้เรื่องการเงินเนี่ยก็ถ้ามีบัญชีธนาคารในไทยด้วยแล้วยอดไม่น้อยกว่า 400,000 อยู่แล้วเนี่ยก็โอเคก็ถือว่าหลักฐานทั้งหมดมีอยู่แล้ว อย่างที่บอกไว้นะครับกรณีเป็นบุตรเนี่ยก็จะเหมือนกันหมดเลยต่างกันแค่ข้อ6ก็เปลี่ยนจากทะเบียนสมรสเป็นข้อ6ของอันเนี้ยสูติบัตรหรือหลักฐานการสมรสของบิดามารดาแล้วก็ส่วนแห่งครัวเรือนอะไรที่ต้องไปติดต่อสถานทูตที่ต่างประเทศที่อยู่ในไทยก็เหมือนกันแล้วก็แปลเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็เอาไปรับรองที่สถานทูตที่อยู่ในไทยหรือกรมการกงสุลเหมือนกัน อ๋อแต่ว่าส่วนของบิดามารดาก็ยังไงก็ต้องส่งทะเบียนสมรสด้วยอีกอยู่ดีหรือถ้าบิดามารดาหย่าก็ทะเบียนหย่าหรือถ้าบิดาไม่ได้จดทะเบียนสมรสก็ต้องมีหนังสือรับรองบุตรคล11ส่วนหลักฐานรายได้เหมือนกันเด๊ะเลยหนังสือรับรองรายได้จากสถานทูตไม่น้อยกว่า 40,000 ต่อเดือนหรือหนังสือรับรองบัญชีการเงินจากธนาคารที่อยู่ในไทยไม่น้อยกว่า 400,000 ก็เหมือนกันเดะที่เหลือก็ภาพถ่ายครอบครัว 4 รูปเมื่อกี้6รูป มีอะไรด้วยเนี่ยสัญญาเช่าบ้านสัญญาซื้อขายคอนโดและทะเบียนบ้านแผนที่บ้านพัก ใบเสร็จรับเงินค่าเช่าบ้าน3เดือนย้อนหลัง โดยรวมก็คือคงจะยุ่งหน่อยสำหรับครั้งแรกๆถ้าเกิดว่าครั้งหลังๆก็รู้อะไรอยู่แล้วก็คงจะง่ายขึ้นกว่าเดิม ครับก็นี้ก็เป็นข้อมูลในการตัดสินใจสำหรับเพื่อนๆที่สงสัยว่าขอในต่างประเทศหรือว่าไปขอเปลี่ยนวีซ่าในไทยอันไหนง่ายกว่ากันในความรู้สึกของอ๊อฟคิดว่าเปลี่ยนวีซ่าในไทยเนี่ยยากกว่าเพราะหลักฐานมันเยอะดี แต่ก็คือเราก็ไม่ต้อง plan ล่วงหน้ามากไงใช่ไหมอยู่ดีๆอยากจะมาก็มาเลยแล้วค่อยมาทำแบบนี้แต่ถ้าเกิดว่าของสถานทูตไทยในต่างประเทศก็คงต้องเตรียมตัวกันล่วงหน้านิดนึงเหมาะกับคนที่อีกเป็นเดือนกว่าจะมาก็ขอจากสถานทูตไทยก็โอเควงเล็บถ้าทำทางเน็ตเป็นอยู่แล้วตรงนี้เพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้างใครมีประสบการณ์ทั้งขอวีซ่าในต่างประเทศหรือว่ามาเปลี่ยนวีซ่าในไทย มันยุ่งยากไหมรายการเอกสารมันอย่างที่เขาบอกหรือเปล่าหรือว่าจริงๆมันใช้น้อยกว่านี้แหละบอกเยอะไปเองก็แชร์กันได้ที่คอมเมนต์นะครับแล้วก็เช็ครายละเอียดต่างๆได้ใน gonoguide.com/reopen เดี๋ยวลิงก์อยู่ใต้วิดีโอวันนี้ขอบคุณที่รับฟังนะครับ